เดี๋ยวฉันจะเป็นคนออกไปอัดยายนั่นให้กระเจิงเอง
ไม่ได้นะลูฟี่ ชอปเปอร์หยุดเขาทีสิ
เข้าใจแล้ว เชี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรกันเล่านี่ปล่อยฉันเลยนะเดี๋ยวชอปเปอร์ปล่อยฉันนะเฮ้ย
ลูฟี่ ห้ามออกไปตอบโต้เด็ดขาดนะ ที่พวกเรามานี่ก็เพื่อจะพาตัวซันจิคุงกลับไม่ใช่เหรอ และพวกเราก็ได้สำเนาของโพเนกริฟแล้วด้วย แถมยังช่วยครอบครัวของซันจิคุงออกมาได้แล้วด้วยนี่นา เป้าหมายของพวกเราน่ะสำเร็จหมดแล้วนะ ถ้าว่างขนาดจะไปเอาคืนแล้วก็ช่วยคิดวิธีหาทางหนีออกจากที่นี่แทนดีกว่า ถ้าคิดจะสู้แล้วก็
นี่ เฮ้ยเฮ้ยปล่อยปล่อย
เราก็ต้องให้พวกโซโลมาช่วยด้วยไม่ใช่งั้นเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
คุณลูฟี่ก็อย่างที่คุณนามิพูดนั่นแหละครับ การที่เราบุกเข้ามาได้ขนาดนี้ก็เพราะจำนวนของเราน้อยนะครับที่เหลือก็แค่มุ่งหน้าไปหาพวกคุณโซโลอย่างปลอดภัยดีกว่า
เป็ด
ดูสิเบสเขาอะ แบบนี้จะให้ทำไงเล่าก็เบสน่ะรับความเจ็บปวดจากการโจมตีแทนพวกเราอยู่นะ